ลุงยักษ์เนี่ยก็มาแล้วนะครับผม ลุงสวัสดีครับ ลุงไปไหนมาเนี่ยผมไม่เจอตั้งนาน ลุงพร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ยที่จะมาช่วยผม นางผีป่าเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
มันกลับมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับมันกลับมาอีกแล้วเพราะว่าผมได้นำผ้าถุงเนี่ยไปคลุมหัวมันละ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเองเนี่ยก็เพิ่งซักผ้าเสร็จนะครับ แล้วก็เจอลุงยักษ์เนี่ยมาหานะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยลุงยักษ์เนี่ยอยู่หน้าบ้านนะครับนู่นเลยนะลุงยักษ์เนี่ยยังไม่เดินเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ลุงยักษ์เหมือนจะ หาใบอะไรสักอย่างนึงนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปหาลุงยักษ์นะครับ แล้วก็ให้ลุงยักษ์เนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะรกหน่อยนะพี่ FC เพราะว่าผมเนี่ยกวาดทุกเช้านะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ใบไม้เนี่ยร่วงนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆผมดีใจมากนะที่ลุงยักษ์เนี่ยมาหาผมที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาลุงยักษ์เลยดีกว่านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับพี่ๆ FC เดี๋ยวเราเข้าไปหาลุงเลยดีกว่าผมไป นี่เลยนะครับพี่ๆลุงยักษ์เนี่ยก็ มาแล้วนะครับผม ลุงสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
โหลุงไปไหนมาเนี่ยผมไม่เจอตั้งนาน
กูอยู่แถวหมู่บ้านนี่แน่
ทำไมเมื่อวานนี้ผมไปหาลุงผมไม่เจออ่ะ
กูอยู่แถวนั้นแหละกูออกไปหาอะไรกินหรือเปล่า
อ๋อลุงใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมถามคนในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านบอกว่าลุงอ่ะออกไปป่า ไม่รู้ว่าไปไหน
น่าจะไปหาผักกินนะมั้ง
ลุงไปหาผักกินใช่ไหม
ใช่ใช่
ลุงพร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ยที่จะมาช่วยผม
เดี๋ยวไปนั่งคุยก่อนนะ
ไปลุงเข้ามาข้างในเลยครับ ผมเนี่ยก็เพิ่งซักผ้าเสร็จนะเนี่ย แล้วก็เจอใครมองที่ไหนได้เป็นลุงยักษ์นี่เองนะครับพี่ FC
บ้านเองกูไม่ได้มานานนะ คิดถึงเปที่กูเคยนั่งอยู่อะ
นู่นไงลุง
อยู่ไหนวะ
ยังอยู่ที่เดิมเลย
อยู่ใช่ไหม
ใช่
โอ้กูคิดถึง มากเลยอะ
ตรงนี้จะรกหน่อยนะลุง เดี๋ยวผมกวาดก่อนดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรกูนั่งได้
มันรกอ่ะ
แค่นี้เอง นี่กูอยู่รกกว่านี้อีก
นี่นะครับพี่ๆมันจะรกนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกเลยนะ
อ๋อ อะไรวะ
สบายไหมลุง
สบายนี่
โอเคนะครับพี่ๆงั้นเดี๋ยวผมค่อยกวาดดีกว่า เดี๋ยวมานะครับ เดี๋ยว ผมค่อยกวาดนะครับ นี่เลยนะ
สบายดีบอกว่า
ผมสบายดีลุง
อืม
ลุงเดี๋ยวรอผมนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำให้กินกันเพราะว่าลุงมานี่เหนื่อย
ไม่เป็นไร กูไม่เหนื่อยหรอกแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ
ลุงไม่เอาน้ำเหรอ
เดินแค่นี้เองออกกำลังกายไหม
ออกกำลังกายใช่ไหมครับลุงเอาน้ำไหมอ่ะกินอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคนะครับพี่ๆลุงไม่เอาน้ำนะทุกคน ก็ผมจะเข้าไปเอาน้ำให้ลุงบอกว่าลุงไม่เอานะพี่ๆนะ ก็ผมดีใจมากเลยนะครับที่ลุงยักษ์เนี่ย มาหาผมเนี่ยที่บ้านนะครับ โหหายไปนานเลยอะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกับลุงดีกว่า ลุงนั่งตรงนี้ไหม
ไม่เอากูจะนั่งเปลกูนี่แหละ
แล้ว ลุงผมไม่เจอนาน ลุงพร้อมที่จะช่วยผมหรือยัง
กูพร้อมตั้งนานแล้ว
เอาแล้วทำไมผมไปหาลุงผมไม่เจออะ
ไม่รู้สิ
โอ้โห
หรือว่าใครบังตามึงหรือเปล่า
ลุงน่าจะทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งมั้งผมว่าเพราะว่าวันนั้นลุงบอกว่าลุงอ่ะจะทำพิธี
บ้ากูทำอะไรล่ะกูไม่ทำหรอก
แล้วลุงกินข้าวยังครับ
กูกินแล้ว
กินแล้วใช่ไหม
ไอ้ เอนี่มันก็นั่งสนุกเหมือนเดิมเลยเว้ย
มันก็ผมก็ยังมัดอยู่เนี่ยแหละไม่ได้ปล่อยไว้ไหน ก็ยังเก็บไว้ตรงนี้ไง
กูไม่ได้มานานเลยโอ้โห
ใช่ลุงไม่ได้มาผมไม่เจอลุงเป็นอาทิตย์ละผมคิดว่าลุงจะไม่ช่วยผมละ
กูช่วยนี่กูบอกไว้แล้วว่ากูจะช่วยกูก็ต้องช่วยมึงดิวะ
แล้วเพื่อนลุงอ่ะ ชื่ออะไรนะ
ไอ้เสมอ่ะนะ
ใช่ใช่ ลุงเสมอ่ะ
อ๋อ ไอ้เสมนี่มัน อยู่นู่นแหละ
อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
มัน ใช่มันไม่ชอบออกไปไหน
อืม
กูชวนมาแล้วแต่มันไม่มา
อ๋อลุงชวนมาด้วยเหรอ
ใช่กูชวนมาแล้ว
แล้วทำไมโอ้โหเสียดายนะไม่มา
แต่มันบอกว่ามันน่ะไม่อยากให้ใครเห็น
อ๋อ แต่ว่ามีคนไปหาอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมอืมอืม
เห็นเพื่อนมึงอะไปอยู่คนหนึ่งชื่ออะไรวะไอ้ทิวอะไรนั่นน่ะ
อ๋อชื่อติวปะชื่อติวไหมครับเพราะว่าเพื่อนติวอ่ะ ชอบ
น่าจะใช่ละมั้งมันบอก
ชื่อติวใช่ไหม
ตอนแรกมันจะมาหากูแต่มันไปเจอไอ้แสมไง
อ๋อ
ไอ้แสมมันก็มีวิชานะจะบอกให้
ใช่เหรอ ทำไมผมไปผมไม่เจอลุงเลยอ่ะลุงเสมอ่ะ คนนี้หาตัวยากใช่ไหมบางทีก็อยู่ในหมู่บ้านบางทีก็ชอบไปหาของพวกผักของป่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไอ้เสมมัน
อืม
ไม่ค่อยอยู่กับที่หรอกมันอ่ะ
อืมลุงเสมก็
กูรู้จักกับมันน่ะตั้งนาน มันเป็นเพื่อนกูตั้งแต่
อืมอืม เจอของ
เด็กๆเล็กๆเลย
อ๋อ แล้วคนในหมู่บ้านนี้ใช่ครอบครัวลุงหรือเปล่า หรือว่าลุงไปอยู่นานแล้ว
กูแค่มาอยู่อาศัย
อ๋อเขาก็เรียกเป็นครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่
ลุงก็อยู่กินตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
อืม โหพี่ไม่เจอลุงยักษ์เนี่ย นานมากๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมดีใจมากนะที่ลุงยักษ์เนี่ยมาหาผมที่บ้านนะครับ ก็ลุงยักษ์พร้อมที่จะช่วยผมใช่ไหม
ใช่กูไปช่วยคุยอย่างเดียวนะ
ได้ครับลุงไปช่วยผมคุยได้ ไม่ต้องไปทำร้ายมันหรอก ถ้ามันไม่ทำร้ายเราก่อนนะ ก็วันนั้นเนี่ยผมไป
เราก็ต้องคุย
นั่งบน ห้างของพี่แฝดอะแล้วก็ นางผีป่าเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
มันกลับมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับมันกลับมาอีกแล้วเพราะว่าผมได้นำผ้าถุงเนี่ยไปคลุมหัวมันละ จนของมันเสื่อมตอนนั้นผมก็ไม่ได้เจอมันเป็นอาทิตย์เหมือนกัน
มึงไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
มันเพิ่งมาไง
เบสเอ้ย
ไม่ไงผมจะได้แบบ ของมันเสื่อมไง
แบบนั้นมันก็ยิ่งตามราวีมึงใหญ่เลยนี่
อ๋อ
แบบนั้นมันจะปล่อยมึงไปง่ายๆนะ
ผมอยากจะให้ลุงไปคุยว่ามันต้องการอะไรกันแน่ไง
มันต้องการมึงเป็นหัวหรือเปล่า
ผมก็ว่างั้นแหละแต่ว่าผมก็มีแฟนแล้วผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะ
มึงต้องทำดีๆนะ
ต้องระวังตัวใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้ามึงไม่ระวังตัวเมื่อไหร่นะ มึงโดนมันแน่
อืม ก็แสดงว่า มันก็ยังตามผมอยู่
มึงไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลย กูก็ลืมบอกมึงไปว่า
ผมไม่อยากให้มันมายุ่งกับผมไง
มึงไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
อ๋อ แต่ว่าพวก
ไม่เป็นไร
มนต์ดำพวกวิชามันน่าจะหายแล้วแหละผมว่านะ
เดี๋ยวกูไปช่วยคุยให้
เดี๋ยวลุงจะพาผมไปช่วยคุยใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะพาลุงไปไม่รู้ว่ามันยังอยู่ที่เดิมอีกหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้ไปนานแล้วไม่ได้เข้าไปยุ่งตรงนั้นนานแล้ว
มึงไม่ต้องไปหามันละไม่งั้นมึง เสร็จมันแน่
ถ้าผมไปกับลุงนี้ได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมึงไปกับกูเนี่ยแหละเดี๋ยวกู
เดี๋ยวลุงช่วยผมเคลียร์นะ
คุยให้ กูคุยอย่างเดียวนะเพราะกูไม่อยากไป
ได้ครับ
เป็นเจ้ากรรมนายเวรใครเลย
ได้ครับลุงได้ครับ
เพราะว่าถ้าทำกันไปกันมาอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ไม่จบไม่สิ้นเหมือนมึงตอนเนี้ยเห็นไหม มันก็ยังมาตามราวีมึงอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผม
นั่นแหละ แบบนี้ไงกูเลยไม่อยากจะ ต้องถึงไม้ถึงมือทำร้ายร่างกาย
อืม
แบบนี้
ถ้ามันไม่ทำร้ายเราเราก็ไม่ต้องทำร้ายมันเนาะ แต่ว่าเราไว้ใจไม่ได้นะครับ
ใช่ มึงไว้ใจไม่ได้อะจริง
เพราะว่า ไอ้วันนั้นเนี่ยผมไปใช่ไหม ผมไปเจอมันกำลังจะทำอะไรไม่ดีกับ พ่อน้องหญิงเลยครับ
อ๋อ กูเข้าใจละ
ตอนนั้นน่ะ มันแบบต้องการผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวกูพาไป
ดีนะดีนะที่ตอนนั้นผมช่วยได้อ่ะ
เดี๋ยวกูพาไปหาไอ้เสมเลยเดี๋ยว
อ๋อพาไปหาไอ้เสมเหรอเอ้ยลุงเสมเหรอ
ใช่
อ๋อ ลุงเสมนี่มีแฟนยังไง
ไอ้เสมมันน่ะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมันตั้งนานแล้วมันไม่มีลูกมีเมีย
อืม
กูก็ไม่มี
อ๋อ ลุงโสดใช่ไหมเนี่ย
กูอยู่คนเดียวของกูเนี่ย
อยู่คนเดียวสบายสบายกว่าใช่ไหมครับ
ชีวิตดี ดีมากเลยนะกูจะบอกให้
อืมอืมอืม
ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย
แล้วลุงอยู่นู่นนี่หนาวไหมครับ
หนาวนี่กูต้องใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ
หนาวเนี่ย ใส่เสื้อมาสองชั้นเลยนะ
อืมใส่เสื้อมาสองชั้นเลยใช่ไหม
ใช่ มึงเป็นไงบ้างมึงสบายดีใช่ไหม
ผมสบายดีครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเข้าป่าเลยเพราะว่ากลัวนางผีป่าเนี่ยจะมา ก่อกวนผมอีกไง
ดีแล้วมึงไม่เข้าอ่ะไม่งั้นมันก่อกวนมึงแน่
เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ไว้ใจมันไม่ได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวกูเคลียร์มึงให้มึงเอง
ลุงก็ต้องเคลียร์ลุงกินข้าวไหมอ่ะกินข้าวไหมครับ
กูไม่กินแล้ว
อืม
กูกินมาแล้วกูกินมากับไอ้เสมเนี่ย ไอ้เสม สุดยอดเลยนะทำกับข้าวก็เป็น
อืม ผมอยากเจอสักครั้งหนึ่งอ่ะ
มึงมีโอกาสเดี๋ยวกูพามึงไป
พาผมไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ไอ้ ผีป่าตัวนี้นี่มัน ชักจะเกินไปนะ ถ้ากูทนไม่ไหวนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใช่เพราะเราก็ต้องระวังตัวด้วยไง ไว้ใจมันไม่ค่อยได้หรอก
ระวังตัวดีแล้วไม่งั้นถ้ามึงได้ไม่เป็นผัวมันนะ มึงจะชิบหายกว่านี้อีก
อืม
ชีวิตมึงทำอะไรไม่ขึ้นเลยนะ กูจะบอกให้
ได้ครับ อันนี้ลุงจะไปไหนต่อเนี่ยยังไม่กลับใช่ไหมจะไปช่วยผมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกู พามึงไป
ได้เลยลุงก็นั่งพักผ่อนกันเลยก็ได้เดี๋ยวผมหาอะไรมาให้กินนะครับ เนี่ยนั่งเปนอนพักก่อนก็ได้เพราะว่าลุงก็อยู่เดินทางมาไกลอ่ะ
ได้ กูนอน เปนี่กูชอบมากเลยตั้งแต่กูเจอมันครั้งแรกกูชอบมัน
เปนี้ผมก็ผูกไว้นานแล้วใครมาก็ได้นั่งอ่ะเปเนี่ย
ชอบสุดๆเลยเนี่ย
ลุงก็ ลุงนอนสบายไหม
ทำไมนี่ กูชอบมากเลยเนี่ย โอ้โห
เป็นไงครับ
บรรยากาศก็นี้ เหมาะกับการนอนมากเลยเนี่ย
ตรงนี้จะรกหน่อยนะลุงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
ไม่เป็นไร
ผมก็กวาดทุกเช้านะ
ที่กูอยู่นี่รกกว่านี้อีก
อ๋อที่ลุงอยู่นี่รกกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่
โหพี่ FC ดีใจมากนะที่
คนเรามันก็มีการขี้เกียจกันเป็นบ้าง
เปนี่ลุงเอาไหมผมให้
ไม่เป็นไรเก็บไว้นี่แหละ ไว้กูมาหามึงอ่ะ กูจะมานั่งตรงนี้แหละ
ได้ครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวกูคิดหาวิธีคุยกับมันก่อน ว่ากูต้องทำอย่างไรดี
แต่ว่าลุงก็ได้เตรียม รับมือกับมันแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่คนดีอะเอาง่ายๆลุง
กูว่ากูน่าจะรับมือกับมันได้นะ
โอ้โหลุงรับได้อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวกู
ดีไม่ดีมันเจอลุงมันอาจจะกลัวก็ได้
ว่าถ้ามันขนาดนั้นแล้วอ่ะกูว่ามันคนอย่างกูมันก็คงไม่กลัวหรอก
โห
มันก็น่าจะจัดการกูเหมือนกันแหละ
ทุกคน ก็ไม่แน่นะเราก็ต้องคอย save ตัวเองไว้ตลอดอะลุง เพราะว่าพวกของแบบนี้เนี่ยเราอย่า ไปหลงเชื่อไง
ดีไม่ดีมันจะเอากูไปเป็นผัวอีกต่างหากเนี่ย
โหเป็นไงถ้ามันเอาลุงไปเป็นผัว
กูไม่ยอมอยากอยู่คนเดียว
เอาลุงไม่เอาใช่ไหม
กูไม่เอา
แต่ก็ต้องระวังนะครับ
กูจะ บอกไปเลยว่า มึงกับกูอยู่คนละโลกกัน มึงอย่ามาเป็นเจ้ากรรมนายเวรแก่กันเลย
ใช่ลุง
อยู่ของใครของมันอันนี้แล้ว
แต่ว่าผมไม่ต้องการอะไรเราต้องการแค่ว่า มันเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับผมแค่นั้นก็พอ เพราะว่าบางทีอะผมเข้าป่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้ามันมาก่อกวนเนี่ยมันอันตรายต่อผมไง
ใช่ใช่มันก็อันตรายแหละ ยิ่งมีพวกมันนี่ กูบอกเลยที่ตรงนั้นนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนเนี่ย ยิ่งมีพวกมันนะ บริวารมันเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะกูจะบอกให้
ใช่ไหมครับ ร้อนไหมลุงโอ้โหร้อนมาก
ไม่ร้อนเลยกูรู้สึกเย็นสบายเลยเพราะว่าหนาวมาหลายวันแล้ว
ช่วงเย็นๆนั้นหนาวแน่นอนลุง
หนาวหนาว กูก่อไฟทุกคืนเลยนะ
ก่อไฟทุกคืนเลยเหรอครับ
ใช่มันหนาวเกินกู จนตัวกูสั่นหมดแล้วอ่ะ กูไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วเนี่ย
ใช่
กูไม่ได้อาบน้ำมา 3-4 วันแล้วเนี่ย
โอ้โหลุง
อากาศหนาวนี้เนี่ย
อากาศหนาวเราต้องต้มน้ำร้อนอาบ
ตอนนั้นกูไม่ต้มแล้วกูนอนอย่างเดียวนะกูหนาวโห
แล้วลุงอยู่ได้ไงเนี่ย ไม่เหนียวตัวบ้างเหรอครับ
กูอยู่แบบนี้แหละกูสบายแบบนี้แหละ
สไตล์ลุงยักษ์ใช่ไหมครับ
ใช่ อืม อืมรู้สึกดีมากเลยว่ะ
แล้วผมแกว่งเบาๆแล้วเนี่ยถ้าแกว่งประมาณเนี่ยหลับสบายเลยนะลุง
อ๋อดีมากเลย
แล้วก็ดูมีลมด้วยนะอากาศก็เย็นสดชื่นนะ มียุงไหมตรงนี้
ใช่ ไม่มีเลยนะกูรู้สึก
ช่วงเย็นๆนะมียุงมันชอบมาครับ
อื
ประมาณ5 โมงเย็นอย่างเงี้ย
ม ไม่เป็นไรมึงไม่ต้องกังวลเลย แต่มึงพยายามอย่าเข้าป่าอะไรนี่แหละ
ได้ครับลุงต้องไปเคลียร์ให้ผมก่อนถึงผมจะเข้าป่าไง
เดี๋ยวกูไปพูดคุยกับมันเอง
ได้ครับลุงก็ตอนนี้นะครับพี่ FC ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเริ่มสบายใจนะครับที่ลุงยักษ์พูดแบบนั้นออกมากับผมนะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ผมเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะไม่ต้องกลัวว่านางผีป่าจะมาอีกเดี๋ยวจะให้ลุงยักษ์เนี่ยไปเคลียร์ให้ผมนะครับ ลุงยักษ์มาหาผมนี่ผมดีใจมากเลยนะนึกว่าใครมาหา
กูก็อยากมาเที่ยวอยู่แล้วเพราะกูไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้มาหามึงนี่ตั้งแต่ อะไรนะที่กู
โอ้เป็นอาทิตย์แล้วนะ
ไม่ได้มาบ้านมึงนี่ ตอนไหนวะ กูจำไม่ได้แล้ว
ลุงคิดถึง อันนี้ไหม
ที่ถึงใครวะ
ใครนะผมจำชื่อไม่ได้
ไอ้มอสเหรอ
มอสอะ
โอ้ยมอสมึงกูก็ไม่เจอมันนานแล้ว
เพราะว่าน้องมอสไปเรียนไง
ว่างๆก็ให้มันไปหากูบ้างเด้อ
ได้ครับลุงเพราะว่า น้องมอสบอกว่าน้องมอสเนี่ยไปหาลุงอะไม่เจอแต่ว่าเจอเพื่อนลุงอะ ลุงเสมอะ
ไม่เจอไอ้เสมเหรอ
ใช่ไม่เจอลุงไงแต่ว่า
ไอ้เสมและไอ้เสมมึง
ช่วงนี้เนี่ยน้องมอสเนี่ยเรียนไงติดเรียนเพราะว่าจะเข้าสอบละ น้องมอสเนี่ยก็ต้องตั้งใจเรียนก่อนไงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าป่า
อ๋อ ก็ขอให้มันสอบผ่านแล้วกันนะ
ได้ครับลุงได้ครับ มันก็น่าจะ
ก็เป็น
น้องมอสเนี่ยน่าจะกลับมาช่วง เลิกเรียนเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเข้าสอบละจะปิดเทอมละ
อื อืม
เพราะว่าผมเนี่ยให้น้องมอสเนี่ยตั้งใจเรียนก่อน ก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปอะ
แบบนั้นน่ะดีแล้ว แบบนั้นน่ะดีแล้วมันจะได้สอบผ่าน
เพราะว่า แต่ว่าน้องมอสเนี่ยก็เก่งนะหาเงินด้วยตัวเองอะ
ใช่ใช่เด็กคนนี้
แต่ว่าต้องเรียนไปก่อนไง เพราะว่าน้องมอสเนี่ยยังเล็กยังเด็ก
เด็กคนนี้มันไม่ธรรมดานะ
อะไรนะครับ
ไอเด็กคนนี้น่ะ มันมีบุญวาสนาเยอะเลยนะ
ใช่เมื่อก่อนนะผมเจอน้องมอสอยู่ในป่าเลยเก็บมาเลี้ยง
ใช่เห็นไหม
ใช่ครับลุง
อืม
โอเคนะครับลุงก็พักผ่อนได้เลยนะพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปลุยกันโอเคไหมครับ
โอ้ ได้ได้ได้
ลุงก็นอนพักผ่อนสักหน่อยอะ
เดี๋ยวกูของีบสักแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะไปจัดการมัน
ได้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 
ไปเคลียร์ให้ผม นะครับ
ได้
โอเคนะครับพี่ FC ก็ ผมเนี่ยจะ ให้ลุงยักษ์เนี่ย นั่ง นอนพักกันก่อนนะครับเพราะว่าเก็บเรี่ยวแรงที่จะเดินทาง ไปเคลียร์กับนางผีป่านะครับ โอเคนะลุงหลับเลยนะ ลุงหิวอะไรไหมถ้าหิวก็บอกผมนะผมจะได้ไปออกไปหาซื้อให้
ไม่เป็นไรว่ะ กูหลับสบายมากเลยเนี่ย
กินน้ำอะไรไหมครับน้ำแดงอะไรพวกเนี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมก็จะให้ลุงยักษ์เนี่ยนอนพักผ่อนนะครับ ก็ ผมเองเนี่ยก็เพิ่งซักผ้าเสร็จนะทุกคน โอเคนะครับพี่ๆ FC ตอนนี้นะครับลุงยักษ์เนี่ยก็ได้นอนแล้วนะครับพี่ๆผมก็จะไม่รบกวนลุงแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ หาของกินให้ลุงนะครับเดี๋ยวจะไปหาซื้อผลไม้นะ เพราะว่าถ้าลุงตื่นขึ้นมาเนี่ยลุงเนี่ยจะ ได้กินผลไม้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาซื้อน้ำ มากินด้วยนะครับ ก็จะเอาเป็นน้ำส้มหรือว่าน้ำแดง นะครับผม ก็ผมรู้สึก สบายใจนะที่ลุงยักษ์เนี่ยมานะครับพี่ๆเดี๋ยวลุงยักษ์ตื่นมาเดี๋ยวลุงยักษ์เนี่ยจะพาผมไปเคลียร์กับนางผีป่านะจะได้ไม่ต้องมาก่อกวนวุ่นวายกับผมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับก็รอชมด้วยนะครับพี่ๆรอชมรอติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับผมไป